ตอนนี้ก็อยู่ที่คลินิก กายภาพ ได้ฤกษ์ซ่อมเข่าสักที อันนี้เป็นครั้งที่สองละที่ ที่มาฝังเข็มนะ ครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ก่อนก็หมอนัดมาทำซ้ำ มันก็ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ดีขึ้นหน่อย คิดว่าจะต้องมาทำต่อ โอ้โหโคตรเจ็บเลย ไอตอนปักไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวตอนมีเขี่ยเส้นเนี่ย โอ้โหโคตรทรมาน โอ้ย คงต้องพักวิ่ง ยาวๆ อาจจะเจอกันอีกทีก็ ซี เอ็ม ครับ ไปแล้ว เจ็บ ตอนนี้เอา สายไฟออกแล้ว เดี๋ยวรอหมอ
เป็นเดือนหลังใช่ไหม
ใช่ครับ ได้ วันนี้ครึ่ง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 ได้ครับ
ครึ่งครึ่ง
ครับ
ก็เกือบตลอดเวลานะ
มันมันเคยมีตึงมากกว่านี้คือขยับไม่ได้อะ
ตอนนี้ประคบเย็นอยู่ โหเมื่อกี้หมอสะกิดเส้น
ก็น่าจะ
โคตรเจ็บ
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ตอนนี้ปวดสักกี่คะแนนได้
เออมันมันแค่ตึงๆปวด
ตอนนี้เหมือนทำอัลตราซาวด์อ่ะ
ต้องตื่นขึ้นมาตรงว่าปวดมีไหม
มันใช้
มันมันมัน
ไม่มีเนาะ
คลื่น
มันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
นวดนวดนวดมันก็เป็นแบบเย็นๆหน่อยอ่ะ มันก็จะแบบมี เหมือนมีคลื่นลงไปอ่ะ อืม โอเค เดี๋ยว ตอนนี้มาทำด้านหน้าต่อ ตรงเข่านะ โอเค เดี๋ยวดูกัน
ของคุณภูเก็ตกระตุ้นไหมคะหมอ
ก็ตอนนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังกลับบ้าน ที่ผมมาหาที่หาหมอแถวแถวบ้านผมนะ ที่บ้านโป่งราชบุรีนะ พอดีกลับ บ้านอยู่แล้วก็ ก็เลยมาหาหมอแถวนี้แหละ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาทำกายภาพครับ ก็ ฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้านะ แล้วก็ มีเขี่ยเส้นแบบ เพราะเส้นมันติดอ่ะ โอ้โห ตอนเขี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย ไอตอนฝังอะมันก็เจ็บอะตรงยิ่งตรงเนื้ออ่อนๆนี่มันยิ่งยิ่งเจ็บแล้วแสบแบบโห แล้วก็ ตอนเขี่ยเส้นก็เจ็บอยู่ แต่ตอนทำเหมือนเขาหมอเขาบอกมันคืออะไรอัลตราซาวอะไรสักอย่าง ก็คือเหมือนเอาทาเจลเย็นๆ แล้วก็ใช้เครื่องเหมือนเครื่องกระตุ้นปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนั้นก็อันนั้นก็โอเคสบายดี อันนี้ก็ครั้งที่สองละ แล้วก็ มันยังไม่หายหรอก คือมันก็ต้องทำ ทำต่อ เดี๋ยวหมอนัด อีกทีอาทิตย์หน้า แต่ว่าผมติดธุระน่าจะ เดี๋ยวดูวันอีกทีนึงว่า อาทิตย์ไหน ว่างกลับมาบ้านก็ น่าจะต้องมาทำต่อ เพราะว่ามัน มันยัง มันยังมีติดติดอยู่ มี ขัดขัดอยู่ เจ็บเจ็บอยู่เหมือนกัน บ้าง คือทำแล้วอ่ะก็ ก็ต้องให้มันหายอ่ะ เพราะนี่คือพักเลยไม่ออกกำลังกายไม่อะไรเลย ไม่ซ้อมวิ่งเลย ไม่ตีแบดด้วย ก็ ต้องให้หาย น่าจะไปเจอกันอีกทีก็ ซี เอ็ม ครับ คิดว่า ซี เอ็ม เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องเข่าอีกที ไปแล้วครับ สวัสดีครับ